ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมตี Thunderbike นะครับวันนี้นะครับพี่ตีเนี่ยจะพาทุกท่านครับมาชมนะครับฝูงใหญ่สำหรับเจ้า Benelli TRK502 นะครับซึ่งตอนนี้พี่ตีมีอยู่4คันนะครับซึ่งใน4คันนี้ต้องบอกเลยว่าโอ้โหของแต่งจัดเต็มทุกคันเลยนะครับ ปี๊บเนี่ยมีครบ3ใบทุกคันพูดง่ายๆว่าพร้อมลุยทุกคันเลยนะแล้วก็วันนี้เราก็มีโปรโมชั่นนะครับสำหรับเจ้า Benelli ด้วยนะครับก็คือเรามีโปรโมชั่นนี้คือเป็นส่วนลดค่าจัดไฟแนนซ์ 50% นะครับแล้วก็เรามีบริการขนส่งรถบิ๊กไบค์ทั่วประเทศด้วยนะครับพร้อมกับบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่ตีเนี่ยพาทุกท่านมาชมว่าแต่ละคันเนี่ยนะครับราคาเท่าไหร่นะครับแล้วก็มีของแต่งอะไรบ้างนะครับมาชมกันเลยครับ คันแรกเลยคันนี้ พี่ตีดูราคาก่อนนะครับคันนี้เป็นรถปี 2018 เลขไมล์ 18,000 กิโลนะครับนี่ราคาพี่ตีเปิดไว้อยู่ที่ 149,000 บาทนะครับดาวน์ต้นที่ 49,000 ราคาเงินสดลดได้นะครับราคาคุยได้นะครับ add ไลน์มาคุยกันได้นะฮะตีใจดีครับคุยไม่ยากนะครับแล้วก็คันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่า ร้านฟังหน่อย นี่ครับเลขไมล์ครับแท้ๆเลยครับเรามีเลขไมล์จากลูกค้าให้ดูทุกคัน คันนี้ของแต่งนะครับก็เหมือนเดิมครับอย่างที่ตีบอกนะครับนี่โอ้โห กล่องนี้ให้มาครบ3ใบนะครับด้านข้างก็เป็นตัวเซลล่านะครับส่วนตัวด้านท้ายนะครับด้านหลังนี้ก็เป็นของแชส48นะครับขนาด48 ลิตรนะครับคันนี้ก็มานะครับมาพร้อมกับนี่เลย crash bar นะครับแล้วก็ไฟสปอตไลท์นะครับถึง2คู่ด้วยกันนะฮะให้มาครบเลย นะครับยางหน้าหลังเต็มๆเลยนะครับสำหรับคันนี้ครับ ก็ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับก็อย่าลืมครับ add ไลน์เข้ามาคุยได้เลยเรามีที่ปรึกษาการขายนะครับคอยแนะนำทุกท่านอยู่คันที่2คันนี้เป็น Benelli TRK502 เช่นเดียวกันนะครับคันนี้เนี่ยนะครับนี่เป็นรถปี 2017 นะ 21,000 กิโล 149 เท่ากัน นะครับของแต่งนี่ครับนี่มีกาดไฟหน้านะครับ นี่ไฟสปอตไลท์นะครับให้มาถึง2คู่เลยเห็นไหมนี่แล้วก็นี่ครับโอ้โห crash bar เต็มๆเลยครับนี่ มีที่ติดอุปกรณ์ที่เป็นถังน้ำขวดน้ำด้วยนะครับแหมโอ้โห แต่เอาจริงนะไม่ค่อยได้กินหรอกครับขี่กินไม่ได้นะฮะแล้วก็นี่มีนะครับ กล่องข้างแต่งนะครับเป็นอลูมิเนียม3ใบครบเลยมาแบบ full option มากๆเลยครับคันนี้ นี่มีอุปกรณ์ครับนี่ บาร์จับ GPS มีมาให้ครบเลยเลขไมล์ 21,000 กิโล 149,000 ราคาไม่แพงนะครับก็ ใครสนใจคันนี้ก็รีบ add ไลน์มาคุยกันได้นะครับรับแลก turn บิ๊กไบค์ทุกรุ่นใครมี CB 500X ใครมีรถอะไรก็ตามอยากมา turn เอามาเลยฮะ คันที่3คันนี้เป็น TRK 502 นะครับปี 2018 เลขไมล์ 21,000 กิโล 149,000 โอ้โห 149,000 นะครับเหมือนเดิมครับคันนี้นี่ อันนี้ จุดหลักใหญ่นะครับคันนี้เลยนี่ ชุดแต่งที่เป็นกล่อง3ใบ จากกีวีนะฮะเป็นของแท้ด้วยนะครับกีวีแท้เลยนะครับพร้อม rack ขายึดตรงรุ่นเลย นะครับคันนี้ก็จะมี crash bar นะครับมาให้นะครับแต่คันนี้เนี่ยก็ไม่ได้มี ไฟสปอตไลท์ ใดๆทั้งสิ้นนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าสีนี้ อาจจะเป็นสีถูกใจสำหรับใครหลายๆคนนะเพราะว่าเป็นสีขาวด้วยนะฮะก็ พูดง่ายๆว่าก็พร้อมลุยหรือเรื่องเดียวคือ ไฟสปอตไลท์คู่หน้านะครับอาจจะติด crash bar เพิ่มเติมนะครับก็ ช่วยในเรื่องของ ความปลอดภัยด้วยนะครับสามารถปกป้องตัวได้ดีกว่าเดิมด้วยนะครับก็ใครสนใจคันนี้149,000เท่านั้นเองครับราคาต่อรองได้นะฮะเลขไมล์แท้ทุกคันครับพี่ตีการันตีทุกคันนะครับมาคันสุดท้ายเลยคันนี้ เป็น Benelli TRK502 นะครับปี 2019 นะ ดูดีๆครับเป็นคศ 19.19 ด้วยเลขไมล์นะครับ 3,000 กิโลเมตรแท้นะคะนี่ขออภัยราคา 169,000 เท่านั้นเองนะครับมาดูเลขไมล์ก่อน 3,000 กิโลเมตรแท้ครับเพื่อนๆแท้แน่นอนรถใช้มือเดียวนะครับคันนี้ 169,000 เท่านั้นนะครับราคาไม่แพง นี่คันนี้ให้มาพร้อมกับนี่ปี๊บนะครับจาก Benelli เลย เป็นปี๊บอลูมิเนียมอย่างสูงพร้อมขายึดตรงรุ่น นะฮะแล้วก็คันนี้ครับมาพร้อมกับไฟสปอตไลท์ให้ด้วยนะครับถึง1คู่มี crash bar ด้านข้างมาให้ด้วย นะครับที่คันนี้เป็นรถปี 2019 นะครับต้องบอกว่า สดและใหม่ มากๆเอาเป็นว่าสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับสำหรับคันนี้ รีบ add ไลน์เข้ามาสอบถามกันได้เลยนะฮะต้องบอกว่าโอ้โห เหมือนใหม่จริงๆอ่ะคันนี้ครับ ก็สำหรับวันนี้ ก็บอกเลยว่า อ่ะคันท่านใดลูกค้าท่านใดสนใจว่าจะเป็นคันไหนนะครับ1 2 3 4นี้ เรามีโปรโมชั่นนะครับ ส่วนลดให้กับไฟแนนซ์ 50% นะครับก็ สนใจคันไหนอย่าลืม add ไลน์มาแล้วกันนะครับพี่ตี ก็บอกว่า รถทุกคันซื้อเงินสดลดได้อีกเอาเป็นว่าคุยถูกคอลดให้เยอะแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ชอบผลงานหรือว่าจะติดตามร้าน Thunderbike นะครับก็สามารถเข้าไปกด ติดตามกด Subscribe นะครับในช่อง Channel Thunderbike ของพี่ตีด้วยนะครับพี่ตีขอฝากหน่อยนะครับขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ